เบิ้งไว้หน้านี่
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
อะไรวะ เห็นอะไรวะ
มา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 เบิ่งไอ้เพิ่นนะติดหยังนี่ปลาใหญ่บ่ ถึกถึกถึก มาย้อนนั่นนี่เพิ่นนะ ย้อนเลยบ่อาจารย์
หย่อนเลยหย่อนเลย โอ้ยแม่มึงคือลอยมาหน่อยแท้
อ้าวโดนโดนโดนไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อะไรวะ
เอางานขึ้นเลยเนาะบ่ต้องย้อนเนาะ
ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหย่อนลงไปก่อนหย่อนลงไปก่อนเพราะว่า มองไปเลยหย่อนลงไปที่ไหนต้องหย่อนลงไปไม่หย่อนออกนอกไอ้สายไฟ
ไอ้เสียย้อนให้เพิ่นนะขอถ่ายคลิปให้เพิ่นกัน มีคนย้อนครับ ย้อนเนาะ ใส่บ่ใหญ่วันไหนแต่มันติดอยู่
ใส่ใหญ่บ่ใหญ่เอ้ยหย่อนออกนอกสาย
เห็นบ่ผมนั่งผมว่ามันกิ่งกิ่งอยู่
โอ้ตาย
มันกิ่งกิ่งมันติดอยู่
ง่ายเขาว่าโอ้ยตาย
จารโก๋งัดโซ่ครับมาเบิ่งเอง
ขอบิ๊กให้ดูหน่อยก็ไม่ได้นี่แหละเบื่อเบื่อเบื่อปลาเล็กมันตอดก่อนปลาใหญ่นี่แหละ หย่อนลงไปเลย ให้มันจมไปเลย